ค่ะแม่นั่นก็สิปลูกเวิ้งที่ เฮ็ดไว้ละค่ะบ่อยากไถนะคะเพราะว่าไถกบคู่ขึ้นแล้ว อันหญ้าก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ ปลูกเสร็จแล้วพอเพิ่นติดเฮาก็จังมาไถค่ะแม่นั่นก็สิปลูกเวิ้งที่ เฮ็ดไว้ละค่ะบ่อยากไถนะคะเพราะว่าไถกบคู่ขึ้นแล้ว อันหญ้าก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ ปลูกเสร็จแล้วพอเพิ่นติดเฮาก็จังมาไถ นี่แหละค่ะคือเกษตรของแม่นั่นเนาะค่ะ ข้างๆนี่ก็คือป่าบักทัวเนาะค่ะ บ๊ายบายจ้าทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะที่นี่แม่นั่นมาปลูกแล้วค่ะเพราะไว้มันบ่เกิดเนาะค่ะเนาะที่นี่ก็เลยว่าสีมาแซมนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องกันด้วยค่ะทุกคนจ้า ไปลองปักดูนะคะเขาว่าปลูกง่าย แต่ว่าแม่นั่นเคยปลูกใส่แต่ทอรถล้อรถเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เคยปลูกใส่พื้นจังซี่นะคะ เดี๋ยวแม่นั่นสิลองเฮ็ดเบิ่งเวลาเพิ่นติดแล้วเฮาก็มาถากหญ้าออกนะคะ เอาเสามาใส่เนาะค่ะเนาะ อยากได้พันธุ์เนาะค่ะก็เลยไปขอเพิ่นมา เดี๋ยวจะไปขอเพิ่นอีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปักไว้ นี่ค่ะปักไว้เนาะค่ะตรงนี้ก็หญ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดเนาะค่ะนี่อยู่3ยอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาตัดให้เป็นแปลนนะคะ นี่ค่ะปักไว้เนาะค่ะตรงนี้ก็หญ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดเนาะค่ะนี่อยู่3ยอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาตัดให้เป็นแปลนนะคะ นี่ค่ะแม่นั่นก็สิปลูกเวิ้งที่ เฮ็ดไว้ละค่ะบ่อยากไถนะคะเพราะว่าไถกบคู่ขึ้นแล้ว อันหญ้าก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ ปลูกเสร็จแล้วพอเพิ่นติดเฮาก็จังมาถักค่ะเนาะ สีแดงค่ะเป็นสีม่วง มันหวานดีค่ะพันธุ์นี้หวานหวาน งานก็ทำ ทำกับงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะเนาะ สีแดงค่ะเป็นสีม่วง มันหวานดีค่ะพันธุ์นี้หวานหวาน ไปลองปักดูนะคะเขาว่าปลูกง่าย แต่ว่าแม่นั่นเคยปลูกใส่แต่ทอรถล้อรถเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เคยปลูกใส่พื้นจังซี่นะคะ เดี๋ยวแม่นั่นสิลองเฮ็ดเบิ่งเวลาเพิ่นติดแล้วเฮาก็มาถากหญ้าออกนะคะ เอาเสามาใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปักไว้เนาะค่ะตรงนี้ก็หญ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดเนาะค่ะนี่อยู่3ยอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาตัดให้เป็นแปลนนะคะ เวลาเพิ่นติดแล้วเฮาก็มาถากหญ้าออกนะคะ เอาเสามาใส่เนาะค่ะเนาะ อยากได้พันธุ์เนาะค่ะก็เลยไปขอเพิ่นมา เดี๋ยวจะไปขอเพิ่นอีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปักไว้ บ๊ายบายจ้าทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่นั่นปลูกจังซี่มันสิขึ้นบ่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเวลามันขึ้นดีแม่นั่นสิอัน ลงให้เบิ่งนะคะนี่ปลูกแบบง่ายๆนะคะมันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะแต่เบิ่งสิถมไว้นี่แหละค่ะ ถมผสมกันไว้นี่แหละค่ะเพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้มาก็เสียวมาแซมใส่เนาะค่ะ นี่ค่ะปักไว้เนาะค่ะตรงนี้ก็หญ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดเนาะค่ะนี่อยู่3ยอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาตัดให้เป็นแปลนนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้อัน แก้วมังกรมา2-3ยอดนะคะ เพื่อนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะคือเกษตรของแม่นั่นเนาะค่ะ ข้างๆนี่ก็คือป่าบักทัวเนาะค่ะงานกับทำ ทำกับงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นขึ้นนะคะตัวนี้ขึ้นเลยล่ะค่ะบางนึง ถากหญ้าออกใส่ฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิปักไว้เด้อค่ะทุกคนอยากได้พันธุ์เนาะค่ะก็เลยไปขอเพิ่นมา เดี๋ยวสิไปขอเพิ่นอีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปักไว้ พอค่ะเนาะ สีแดงค่ะเป็นสีม่วง มันหวานดีค่ะพันธุ์นี้หวานหวาน เวลาเพิ่นติดแล้วเราก็มาถากหญ้าออกนะคะ เอาเสามาใส่เนาะค่ะเนาะ ฟ้ากระสีครึมๆแล้วค่ะเหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะโอ้ยคอเสือ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะคลิปปลูกแก้วมังกรนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้อัน แก้วมังกรมา2-3ยอดนะคะ เพื่อนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ฟ้ากระสีครึมๆแล้วค่ะเหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะโอ้ยคอเสือ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะคลิปปลูกแก้วมังกรนะคะ ถ้าสิเป็นจังไรเนาะค่ะ ได้มา3ยอดนะคะ ได้มายอดหนึ่งแหละค่ะแต่มาทำเป็น3ท่อนนะคะนี่ ที่นี่แม่นั่นมาปลูกแล้วค่ะเพราะไว้มันบ่เกิดเนาะค่ะเนาะที่นี่ก็เลยว่าสีมาแซมนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องกันด้วยค่ะทุกคนจ๋า ที่นี่แม่นั่นมาปลูกแล้วค่ะเพราะไว้มันบ่เกิดเนาะค่ะเนาะที่นี่ก็เลยว่าสีมาแซมนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องกันด้วยค่ะทุกคนจ๋า ใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นขึ้นนะคะตัวนี้ขึ้นเลยล่ะค่ะบางนึง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้อัน แก้วมังกรมา2-3ยอดนะคะ เพื่อนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะมันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะแต่เบิ่งสิถมไว้นี่แหละค่ะ ถมผสมกันไว้นี่แหละค่ะเพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้มาก็เสียวมาแซมใส่เนาะค่ะ เป็นแก้วมังกรสีแดงนะคะนี่ค่ะ แก้วมังกรสีแดงนี่ค่ะ จะเสียวมาสับมันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะแต่เบิ่งสิถมไว้นี่แหละค่ะ ถมผสมกันไว้นี่แหละค่ะเพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้มาก็เสียวมาแซมใส่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือเกษตรของแม่นั่นเนาะค่ะ ข้างๆนี่ก็คือป่าบักทั่วเนาะค่ะ งานกับทำ ทำกับงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บ๊ายบายจ้า ทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ งานกับทำ ทำกับงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ อยากได้พันธุ์เนาะค่ะ ก็เลยไปขอเพิ่นมา เดี๋ยวจะไปขอเพิ่นอีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ปักไว้ เพราะมันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งสิถมไว้ดีละค่ะ ถมผสมกันไว้ดีละค่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ได้มา ก็สิเอามาแซมใส่เนาะค่ะ มันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งสิถมไว้ดีละค่ะ ถมผสมกันไว้ดีละค่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ได้มา ก็สิเอามาแซมใส่เนาะค่ะ มันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งสิถมไว้ดีละค่ะ ถมผสมกันไว้ดีละค่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ได้มา ก็สิเอามาแซมใส่เนาะค่ะ ค่ะเนาะ สีแดงค่ะ เป็นสีม่วง มันหวานดีค่ะ พันธุ์นี้หวานหวาน เป็นแก้วมังกรสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกรสีแดง นี่ค่ะ จะเอามาสับ มันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งสิถมไว้ดีละค่ะ ถมผสมกันไว้ดีละค่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ได้มา ก็สิเอามาแซมใส่เนาะค่ะ ถากหญ้าออกใส่ฝุ่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิปักไว้เด้อค่ะ ทุกคน มันสิเป็นจังไดเนาะค่ะ ได้มาสามยอดนะคะ ได้มายอดหนึ่งแหละค่ะ แต่มาทำเป็นสามท่อนนะคะ นี่ นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้อันแก้วมังกรมาสองสามยอดนะคะ เพื่อนเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ฟ้ากะสีครึ้มๆแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คอเสือ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ คลิปปลูกแก้วมังกรนะคะ ใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่นขึ้นนะคะ ตัวนี้ขึ้นเลยล่ะค่ะ บางหนึ่ง งานกะทำ ทำกะงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นแก้วมังกรสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกรสีแดง นี่ค่ะ จะเอามาสับ ฟ้ากะสีครึ้มๆแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คอเสือ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ คลิปปลูกแก้วมังกรนะคะ มันนี่ฮ้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะ แต่เบิ่งสิถมไว้ดีละค่ะ ถมผสมกันไว้ดีละค่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ก็ได้มา ก็สิเอามาแซมใส่เนาะค่ะ เป็นแก้วมังกรสีแดงนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกรสีแดง นี่ค่ะ จะเสียวมาสับบ๊ายบายจ้าทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปักไว้เนาะค่ะตรงนี้ก็หญ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิมาตัดเนาะค่ะนี่อยู่3ยอดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาตัดให้เป็นแปลนนะคะ มันนี่ห้อนหลายเพิ่นเลยเปื่อยเนาะค่ะแต่เบิ่งสิถมไว้นี่แหละค่ะ ถมผสมกันไว้นี่แหละค่ะเพื่อเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้มาก็เสียวมาแซมใส่เนาะค่ะเนาะ สีแดงค่ะเป็นสีม่วง มันหวานดีค่ะพันธุ์นี้หวานหวาน งานกับทำกับงานเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะมา